สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายพี่ปานาอาทุกผู้ทุกคนนะคะเนาะพบกับกิจนะคะจะแอดมินเจ้าของช่อง Kristina Go on เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะพามาติดตามรับชมต้นบักเขียบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต้นใหญ่ต้นงามก็เลยอยากถ่ายคลิปมาลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ท่านท่านมาคลิปนี้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อค่ะเด้อขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะ ต้นบักเขียบหรือภาษากลางเขาเรียกว่าต้นน้อยหน่านะคะ ต้นสวยค่ะกำลังออกดอกใบก็กำลัง งามนะคะถือฝนเนาะค่ะเนาะพี่น้องถือฝนออกดอกออกใบงามๆเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกเต็มเลยค่ะดกคักดกคักดกแน่งามคักงามแน่เนาะพี่น้อง ดอกเหลืองๆนะคะ ซูมให้เบิ่งไกลๆเนาะค่ะเนาะ นั่นๆๆๆต้นสูงใหญ่นะคะประมาณ หนึ่งเมตรสองเมตรสามเมตรสี่เมตรห้าเมตรหกเมตรเจ็ดเมตรแปดเมตรเก้าเมตรประมาณสิบเมตรนะคะเนาะ พุ่น ออกดอก ดอกกระดกดกนะดำๆนะหน่วยเก่าตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะประมาณสี่ห้าเดือนจะได้กินเนาะค่ะ อันนี้เป็นบักเขียบพันธุ์พื้นบ้านเนาะค่ะเนาะบักเขียบพื้นบ้านนอกของเฮานะคะหายากนะคะ นี่ค่ะพี่น้องงามอีหลีเด้อ โอ้ต้นใหญ่แข็งแรงดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ ดอกเหลืองๆกำลังออกดอกนะ ดอกสีเหลืองๆคล้ายๆดอกจำปีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้คือบักเขียบนะคะ พันธุ์ไทยแท้หายากนะคะน้อยหน่านะคะพี่น้องน้อยหน่า นะคะ บักเขียบบักเขียบกันสุกมากกับหวานนะคะไปบ่มนะคะ แต่เก็บกินบ่ทันกับสุกคาต้นนะคะเนาะ กินกับข้าวได้เลยเด้อพี่น้องเด้อพี่เนี่ยบักเขียบงามอีหลีงามกระดอกกระเดี่ย งามโพดงามโพ ต้นใหญ่สูงใหญ่งามอีหลีเนาะค่ะ น้อยหน่าพันธุ์ไทยนะคะ บักเขียบเนาะค่ะเนาะภาษาอีสานบ้านเราก็เอิ้นบักเขียบเนาะค่ะเนาะนะคะ ถึกฝนแล้วก็ออกดอกออกใบออกใบใบหลายๆดอกงามๆดอกหลายๆดกดกเป็นตาหน่าย งามคักอีหลี ออก ปีละเทื่อเนาะค่ะเนาะบักเขียบเป็นหน่วยปีละเทื่อ พุ่นล่ะเข้าพรรษาบ่ล่ะจั่งสิได้กินกัน เป็นหน่วยสุกกินกับข้าวหวานเอาไปจังหันเนาะบุญข้าวสาก บุญข้าวสากก็เอาไปใส่ข้าวต้งแต่งเนาะค่ะเนาะบักเขียบบ้านเฮาเนาะแต่ละนก เห็นนกเขา บินจับ นกก็มาหา ชมนกชมไม้เนาะค่ะเนาะ มีนกเขาชวาตัวหนึ่ง มาเกาะโอ้นกกระหลายธรรมชาติดีๆค่ะ มือสวยโลกสวยด้วยมือเรานะคะ ธรรมชาตินะคะเป็นธรรมชาติดีค่ะ ธรรมชาติอากาศบริสุทธิ์เนาะค่ะเนาะ ข้างๆนั่นก็เป็นเหล้าเนาะค่ะเนาะ ยุ้งฉางเหล้านะคะ นี่ค่ะน้อยหน่านะคะ แถวแถวปากช่องแถวแถวกลางดงก็จะมีน้อยหนงน้อยหน่าขายกันเยอะมากเลยนะคะแถวกลางดงผลไม้เยอะมากนะคะ ทั้งผลไม้พื้นเมืองและผลไม้ผลไม้ตลาดนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ กดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายก่อนเด้อ ขอลาอำลาพาจากแล้วเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ ใกล้ถึงใกล้หวยสิออกแล้ว ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ เฮงๆรวยๆปังๆเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ อืมก็สิสั้นๆนิดนึงเพราะว่า แหงนหน้าถ่ายเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายค่ะ เอา กด